ครับวันนี้ผมดีใจมากที่พี่น้องอุตส่าห์ใช้เวลามาวันเสาร์ที่จะมาเรียนพระคำแล้วก็อัดซีดีเข้าไปนะฮะ อยากจะแบ่งปันนิดนึงวันนี้พอดีผมจะอยากจะสอนเรื่องพระคำของพระเจ้าเป็น พื้นฐานสำหรับผู้เชื่อใหม่ ตอนนี้ก็เริ่มอัดซีดีเป็นสำหรับขั้นพื้นฐานสำหรับผู้เชื่อใหม่ก่อน แล้วก็พยายามจะอัดส่วนที่เป็นคำสอนลึกๆสำหรับผู้เชื่อเก่าไปพร้อมกันเลยเพราะตอนนี้เรามีผู้เชื่อใหม่ที่เมืองไทยเยอะมากผมไปคราวนี้จำไม่เห็นหน้าแต่ละคนไม่รู้จักชื่อแล้วฮะเนี่ยผมงงไปหมดแล้วใครเป็นใครครั้งที่แล้วยังพยายามจำชื่อได้ทุกคนตอนนี้จำชื่อไม่ได้แล้วใครเป็นหน้าใครมันงงไปหมดเลย คนเชื่อใหม่เยอะมากผมตื่นนอนมาทุกเช้าเนี่ย พระเจ้าก็พอตื่นนอนตาลืมพระเจ้าก็พูดอีกแล้วบอกว่า ให้เจ้าอัดซีดีให้มากที่สุด ที่จะมากได้รีบทำเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด แล้วผมก็ถามพระเจ้าว่าทำไมล่ะลูกต้องทำอันนี้ พระเจ้าบอกผม หลายเหตุผลหลายประการประการที่หนึ่งพระเจ้าบอกผมว่าอย่างนี้ เมื่อเดือนประมาณเดือนมกราปีที่แล้วปี04เนี่ย25022ไม่ใช่2004นะฮะ2004เนี่ย ผมได้รับการเจิมจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณลงมาตัวผม อย่างแรงมากแล้วรู้สึกว่ามีไฟออกมาจากปาก หลังจากนั้นพระเจ้าก็บอกว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปการเทศนาและการสอนของเจ้าจะเปลี่ยนไป ต่อไปนี้ เวลาเริ่มสอนเนี่ยเราจะให้คำพูด มันมีไฟออกมาจากปาก นะฮะ ดังนั้นตอนนั้นผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพอหลังจากนั้นพระเจ้าก็บอกเลยว่าต้องเริ่มอัดคำสอนเข้าไปในซีดี นั่นประการที่หนึ่งคือพระเจ้าเจิมเมื่อเดือน มกราปี2004ประการที่สองพระเจ้าพูดอย่างนี้บอกว่าเลี้ยงดูลูกแกะของเรา จงออกไปสั่งสอน ชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเราและสอนทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้บอกเจ้าแล้ว นั้นพระเจ้าบอกผมว่า ทำยังไงล่ะที่เจ้าจะสั่งสอนคนทั้งหมดได้ ในเมื่อเจ้าไม่สามารถสอนเรื่องเดียวเก่าเนี่ยแล้วได้อีก ใช่ไหมฮะสอนซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ไม่ได้สอนครั้งหนึ่งก็ต้องผ่านไปเรื่องต่อไปแล้วเพราะมันมีเรื่องต้องสอนเยอะมากเดี๋ยวผมก็จะทำซีดีเรื่องเกี่ยวกับ การขับผีเกี่ยวกับการเดินกับพระวิญญาณบริสุทธิ์อะไรมันมีเรื่องเยอะต้องสอนมากเลยแล้วจะมานั่งสอนเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ไม่ได้แล้วมีวิธีเดียวก็ต้องสอนและอัดเข้าไปเลยแล้วไม่ต้องสอนอีกแล้วใครอยากฟังก็ไปฟังซีดีเอา ประการที่3พระเจ้าบอกประการที่2คือเลี้ยงลูกแกะของเราเจ้าจงเลี้ยงดูลูกแกะของเราลูกแกะของเราต้องการพระคำของพระเจ้าประการที่3พระเจ้าบอกผมว่า เจ้าเริ่มอายุมากขึ้นแล้ว แล้วก็ ไม่ได้อยู่ในโลกนี้ตลอดไป วันหนึ่งก็ต้องจากโลกนี้ไป และตอนนี้เจ้ายังมีกำลังอยู่อย่ารอจนถึงแก่จนถึงอายุ 70-80 แล้วก็สอนไม่ไหวตอนนี้แหละเป็นเวลาทองเจ้าต้องรีบอัดคำสอนไว้เลยเพราะว่าคำสอนเหล่านี้จะเป็นมรดกสำหรับคนยุคต่อไป ที่เขาจะฟัง ประการที่4ที่พระเจ้าบอกผมนี่ผมจะแชร์พรุ่งนี้ในโบสถ์ด้วยนะแต่พูดเป็นภาษาอังกฤษแต่ตอนนี้คนไทยก็ฟังเป็นภาษาไทยไปเลยประการที่4พระเจ้าบอกผมบอกว่า รู้ไหมว่าลูกแกะของเราเนี่ย เวลาฟังคำเทศเนี่ย เอาเก็บกลับบ้านไปได้แค่ 5% อันวิธีเดียวที่เขาจะเรียกว่า ให้พระคำมันเข้าไปอยู่ในชีวิตเขาลึกๆจริงๆเนี่ยต้องฟังคำเทศเนี่ยหนึ่งคำเทศเนี่ย 5 ถึง 10 ครั้ง ผมไปเจอพี่น้องคนหนึ่งเป็นพี่น้องคริสเตียนใหม่นะ ที่เมืองไทยชื่อบอย ถ้าน้องบอยเนี่ยเป็นคริสเตียนมาแค่8 เดือนนะฮะถ้าน้อง นั่งฟังเขาพูดเนี่ยเหมือนกับคริสเตียนมา10 ปี แล้วผมกับผู้เชื่อเก่าคนหนึ่งนั่งหัวเราะกันบนเก้าอี้เนี่ยนั่งกินน้ำกันไปนั่งกินน้ำไปเยี่ยมคนคนหนึ่งแล้วไปนั่งกินน้ำรอไปรับ ผู้หญิงคนหนึ่งไปโบสถ์ด้วยกัน ผมนั่งฟังเขาพูดเนี่ยแล้วผมก็หัวเราะเพราะผมชื่นชมยินดีมากเพราะผู้ชายคนนี้ ยังหนุ่มๆเนี่ยเป็นคริสเตียนได้8 เดือนแต่พูดอย่างกับเป็นคริสเตียนมา20 ปีแล้วเขาบอกผมว่าไงนะมะผมฟังซีดีของคุณหมอเนี่ยซีดีนึงเนี่ยประมาณ5 ครั้ง ทุกซีดีเนี่ยเขารายละเอียดทั้งหมด ที่อยู่ในซีดีเขาจำได้หมดเลย ปัญหาคือคริสเตียนเนี่ยไปโบสถ์เนี่ยแล้วฟังคำเทศเนี่ยจับได้ 1% แล้วกลับบ้านแล้วไม่เคยสนใจอีกเลยดังนั้นมันไม่เคยลงมาในใจไงมันก็แค่ผ่านไปในหัว แต่ถ้าเราฟังแล้วฟังอีกพระคัมภีร์บอกว่าความเชื่อมาโดยการฟังและฟังพระคำของพระเจ้า อาเมนไหมฮะเพราะเราต้องฟังแล้วฟังอีก จะฟังแล้วฟังอีกได้ยังไงถ้าเราไม่มีซีดี จริงไหม ดังนั้นเองผมจึงมีภาระใจว่าเอาประการสุดท้ายกับลืมประการที่6ที่ผมต้องทำซีดี เพราะผมมีความเชื่อว่า พระเจ้าพูดกับผมจริงๆนะ พูดแล้วอย่าตกใจคือว่าโดยเฉพาะคนในซีแอตเทิล ผมมีความรู้สึกว่าในอนาคตข้างหน้าไม่รู้อีกนานเท่าไหร่อาจจะเป็น a few years ไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ย ผมคงไม่ได้อยู่ที่โบสถ์ประจำที่ดิ่งที่ใด ผมคงจะไม่ได้เป็น pastor ขึ้นไปยืนเทศบนธรรมาสน์ที่หนึ่งที่ใดประจำที่เดียว ผมคงจะเดินทางแบบอาจารย์เปาโล จะเริ่มไปกรุงเทพไปนครปฐมไปประจวบคีรีขันธ์ไปโตเกียวไปฮ่องกงตอนนั้นลูกผมคงโตขึ้นแล้วก็ผมไม่ต้องดูแลมากเขาเข้ามหาวิทยาลัยก็อาจจะให้ พี่สันติช่วยดูแลอะไรเงี้ยเวลาลูกเข้ามหาวิทยาลัยตอนที่ผมเดินทางกับภรรยาถ้าพอเนี่ยอายุสัก 18-19 เนี่ยผมก็เดินทางได้มากขึ้น ผมมีความรู้สึกว่าพระเจ้าเริ่มเรียกผมว่าจะต้องเดินทาง ดังนั้น ถ้าตอนนี้ไม่รีบเก็บคำสอนไว้ในที่สุด พวกเราก็จะไม่มีคำสอนพวกนี้ผมเลยเริ่มสอนเบสิกเลยตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่ เนี่ยเบสิกกอไก่ขอไข่ขึ้นไปเลยเราจะได้มีคำสอนพวกนี้ไว้ในซีรีส์ทั้งหมดเลยถ้าใครผู้เชื่อใหม่อีกประการหนึ่งประการที่7นะฮะที่พระเจ้าพูดกับผม พระเจ้าบอกเงี้ย บอกเวลาที่พี่เลี้ยงในโบสถ์เราไปเลี้ยงดูลูกแกะเนี่ย ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาสอนรายละเอียดเยอะแยะ แต่ใช้เวลาสร้างความสัมพันธ์คุยกันเรื่องพระเจ้าเป็นแค่หลักการชีวิต แล้วก็อาจจะสอนบ้างนิดหน่อยสักครึ่งชั่วโมง แล้วประการอีกประการหนึ่งคือไม่ใช่พี่เลี้ยงทุกคนเนี่ยเป็นครูสอน ไม่มีการเจิมเป็นผู้สอน ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราไม่มีคำสอนที่ลึกๆและสอนมาจากครูที่มีการเจิมจริงๆเนี่ย คำสอนก็จะ ผู้ลูกแกะก็จะ suffer กันอะไม่โตจริงๆงั้นเราใช้เวลา สร้างความสัมพันธ์แล้วก็พูดเรื่องพระเจ้าอะไรอย่างนี้แล้วก็ไปรับใช้พระเจ้าด้วยกันแต่คำสอนที่รายละเอียดจริงๆเนี่ยเราพูดอัดเข้าไปในซีดีได้ซึ่ง1ซีดีนี่บรรจุต้อง80นาที ก็นั่งฟังไปสิ80นาทีฟังแล้วฟังอีกอ่ะเราจะได้เรียนจริงๆลึกๆจริงๆในคำสอนในซีดีอาเมนไหมครับ นี่คือเหตุผลที่เราบันทึกผมอุตส่าห์เรียกพี่น้องมาวันเสาร์เนี่ยเพราะผมอยากที่จะ ให้คำสอนเนี่ยเข้าไปในซีดีให้เร็วที่สุดผมอยากผลิตอันเนี้ยเป็นร้อยๆอันออกมาให้เร็วที่สุดเลยไม่อยากเสียเวลาเพราะผมจะเริ่มเดินทางในไม่กี่ปีข้างหน้า นะฮะอาเมนวันนี้เรา ก็เรื่องที่ผมแชร์แบ่งปันเมื่อกี้นะฮะก็อยู่ในแนวเดียวกันกับเรื่องที่ผมจะสอนคำสอนนี้อยู่ในซีรีส์ของผู้เชื่อใหม่ คือ คำสั่งของพระเยซู และคำสั่งของพระเยซูอันหนึ่งก็อยู่ในหนังสือจอห์นบทที่8ข้อ31ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานดีไหมฮะนะฮะข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์เจ้าเมตตา ให้ผู้ฟังทุกคนรวมถึงผู้ฟังซีดีนี้ ให้เกิดความแปลปราบใจพระคำของพระองค์เจ้าเข้าไปในจิตวิญญาณของเขาด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ คนเกิดการเปลี่ยนแปลง จิตใจเขาได้เกิดความ อิ่มเอิบด้วยน้ำแห่งพระวิญญาณ ขอแม่น้ำแห่งพระวิญญาณไหลผ่านปากของลูกให้ไฟของพระวิญญาณผ่านปากของลูกลงไปแตะต้องจิตใจของผู้ที่ฟังทุกคนแม้ว่าอีก30ปีข้างหน้าคนฟังคำสอนนี้ก็ยังถูกแปรปราบใจถ้าเขาฟังในห้องนอนเขาจะเมาในพระวิญญาณไปเลยเขาจะเกิดพระวิญญาณจะเทลงมาบนชีวิตของเขาชีวิตเขาจะเปลี่ยนแปลงข้าแต่พระเจ้าเมตตาด้วยในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมน ในหนังสือจอห์นบทที่8ข้อ31พระเยซูจึงตรัสกับพวกยิวที่เชื่อในพระองค์แล้วว่า ถ้าท่านทั้งหลายดำรงอยู่ในคำของเรา ท่านก็เป็นสาวกของเราอย่างแท้จริง นี่เป็นคำสั่งของพระเยซู พระเยซูสั่งว่าถ้าท่านดำรงอยู่ในคำของเรา Another word หรือความหมายอีกครั้งก็คือว่าถ้าเจ้าเชื่อฟัง ถ้าเจ้ารับพระคำของเรา ถ้าเจ้ารับ ใส่เข้าไปในจิตใจ และปฏิบัติตาม เจ้าก็เป็นสาวกของเรา คริสเตียนไม่ใช่มาแค่เชื่อถือศาสนา ไม่ใช่แค่ไปทำพิธีกรรมวันอาทิตย์ในโบสถ์ คริสเตียนเป็นการดำเนินชีวิตกับพระเจ้า และพระเจ้าทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอด และทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งปวง พระเจ้าทรงเป็นเจ้าจอมราชา พระเจ้าทรงเป็นเจ้าจอมเจ้านาย พระเจ้าทรงเป็นเจ้าของชีวิตของเรา พระเจ้าสร้างเราขึ้นมา เราเป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นมา พระเจ้ารู้ว่าอะไรที่ดีสำหรับที่สุดสำหรับชีวิตของเรา